หลอกพวกมันไปย้อมสีไปย้อมสีคือถ้ากินอันไหนอะผมต้องสีนั้น ใครจับผลไม้ชิ้นไหนคนแรกอะได้ผมสีนั้นได้ผมสีนั้น
ไม่เอา โอ้โห
นี่สีผมผมสีอะไรครับสีม่วงนะหรือสีชมพูหรือสีฟ้าวะผมก็ไม่รู้ว่าทุกคนคิดว่าสีอะไรแต่ผมย้อมสียูนิคอร์นมานะผม
โอ้หลายสีมากเลย
เฮ้ยเท่บอกเลยก็คือตั้งแต่ทำสีผมมาใช่ไหมผมก็รู้สึกว่าหล่อขึ้นอย่างนี้แหละรู้สึกว่าเท่หล่อมีสไตล์อ่ะสไตล์อ่ะเพื่อนเพื่อนทีมงานแต่ละคนเนี่ยเก๋ซุงบูมอะไรเงี้ยพวกเขาไม่เคยย้อมสีผมมาก่อนเลยเขากลัวการย้อมสีผมไม่รู้เป็นไรอยากจะเท่อยากจะหล่อมันก็ต้องมีสีเป็นของตัวเองนะตอนแรกผมย้อมสีเขียวนะแล้วก็เปลี่ยนมาเป็นพาสเทลแล้วตอนนี้เป็นสียูนิคอร์นวันนี้ครับผมครับจะแกล้งทีมงานทุกคนเลยหลอกพวกมันไปย้อมสีไปย้อมสี
เฮ้ย เท่เหรอ เออ อืม อืม พาสเทล เฮ้ย
เฮ้ยอย่าเสียงดังเพราะวันนี้ผมจะหลอกเพื่อนๆและเก๋ไปทำคอนเทนต์เขาเรียกว่าตัดผมตามใจแฟนคลับอ่าแต่เขาไม่รู้ว่าย้อมสีผมนะเราจะบอกว่าวันนี้เดี๋ยวเราตัดผมกันแล้วก็ให้แฟนคลับเลือกว่าทรงอะไรแล้วคราวนี้เราจะให้พนักงานที่ร้านเอาผลไม้ไปเสิร์ฟคือถ้ามันกินอันไหนอะผมมันต้องสีนั้น
อืม ถ้ากินสีส้มอ่ะ
ก็ผมสีส้ม
โอ้โหสีส้มเลยเหรอ
ไอ้ซุงไม่เคยย้อมผมนะเดี๋ยวเอารูปมันขึ้นนะอันนี้มีรูปซุงไหมนะจิ้มต้องเป็นสีนะ
อ๋อเออ
เออ
โอ้โหส้ม
สีสีนี้สีนี้เป็นไง เอาม่วงม่วงม่วง
ขาว ทั้งพวงอ่ะ
สีสับปะรดต้องเป็นเขียวเหลืองนะเดี๋ยวนะ
เอาแบบเป็นตารางนะ
เออ โอเคฮะเดี๋ยวพวกเราไปตัดผมที่ร้านแฮร์สยามโปรเฟชชั่นอลร้านนี้เขาบอกตัดผมดีมากตามมาตามมาเดี๋ยวผมบอกทำคอนเทนต์สวัสดีครับเพื่อน
เป็นเพื่อน
สวัสดีครับ
ๆคือวันนี้อยากให้เพื่อนๆนะไปทำคอนเทนต์เขาเรียกว่าตัดผมตามใจแฟนคลับให้ทุกคนเลือกไว้คนละสี่ทรงนะเก๋ด้วยรู้เปล่า ไม่รู้เรื่องอะไรเลยขอให้ทุกคนนะเลือกผมไว้คนละสี่ทรงนะแล้วก็ลง
เก๋ไม่รู้เหรอ
ไอ จี ไปเสร็จแล้วคราวนี้แฟนคลับเลือกทรงผมอะไรเราก็ต้องตัดทรงนั้นก็คือคลิปช่องไอ้ซุงมันเคยทำปลาลูกดอกหรือปลาอะไรนี่แหละก็คืองั้นนะเขาเรียกว่าแกล้งเพื่อนคืออันเนี้ยเราจะให้แฟนคลับเลือกแล้วเราสามารถเลือกทรงที่เราอยากตัดได้อะ
อ่า
อ่า
อ่าก็คือไม่มีการแกล้งกันเอางี้เด้อหลอกพวกมันไปย้อมสี
โอเค
เพราะว่าก็คือทรงที่เราอยากตัดนี่แหละผมมีเรื่องนึงเกี่ยวกับผมจะเล่าให้ฟังจะฟังเรื่องเกี่ยวกับผมไหมอ่ะอ่ะวันนั้นอ่ะ
อ่าฟังฟังหน่อยฟังหน่อย
ผมมาไปกินก๋วยเตี๋ยวแต่ละคราวนี้ผมก็เจอผมที่อยู่ในก๋วยเตี๋ยวไงผมก็เลยไปบอกแม่ค้าผมอยู่ในก๋วยเตี๋ยวแล้วแม่ค้า
ครับ
อ๋อ
ก็บอกว่ามึงลงไปทำอะไร บอกว่า
อ่า
มันไม่ใช่ไอเพียวไง ไอเพียวเล่าอยู่
เออ
ไอเพียวเราจะ
มันต้อง original อ่ะ
เออ
เออ
จริงๆไม่ต้องพาเพื่อนๆไปตัดผมก็เขาก็ตัดได้เลยนะ
อ้าวไป
ตัดได้เพื่อน
ให้เก๋ตัดแล้วนะ
ตัดผมโอ้ภาพมาเลยภาพภาพ
พาเพื่อนไปตัดดีกว่า
ให้เก๋ตัดแล้ว
กูมาเลย
เออ
ตัดผมเหรอ
คลิปเก๋ตัดผมไปเนี่ยคลิปเก๋ตัดผมไปเนี่ยภาพมาเลย
ตัดผมออกจากชีวิตตัดผมออกจากชีวิต ป่ะ
มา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 
ไปตัดผมก็ไปตัดผมค่ะจริงๆที่คิดคอนเทนต์เนี้ยคือไม่ใช่อะไรดูดิผมยาวมาก
อ๋ออยากตัดด้วย
ใช่ผมไม่สระด้วย <laughs> ไปค่ะเดี๋ยวเราไปทำสีผมแล้วก็ไปตัดกันเลยไป
Yeah, baby, I'm not playing around. I mean every little word. I can't get you out of my
โอเคตอนนี้เรามาถึงร้านแล้วร้านอะไรครับ
แฮสยาม Professional
โอ้โห
วันนี้อันนี้คือร้านที่ผมทำสีผมมาหมดเลยร้านนี้ตัดผมด้วยแต่วันนี้จะให้เพื่อนๆแค่ตัดผมทรงที่ตัวเองชอบแล้วให้แฟนคลับเลือกแค่นั้น
แล้วไม่ตัดผมด้วยอ่ะ
โอเคโอเค
เอง
ว้าว
แค่ให้แค่เพื่อนๆตัดผมเองดูแต่ละคนนะครับผม
เต้ตัดมาแล้วนี่แค่ตัดผมเหรอ
เออแค่ตัดผม
ไหน
เต้จับบ้านยัง
เพิ่งตัดมาเมื่อวันก่อนตัดอีกเหรอ
จริงเหรอโกน
เออตัดอีก
โกนวันนี้เต้
โอ้ย
แต่ทีมงานยังไม่ตัดผมกันทุกคนเลยแล้วเขาต้องตัดหรือเปล่าเนี่ย
เออ ต้องตัดต้องตัดเหมือนกันโอ้ยเกิน
เขาว่าตัดอย่างนี้เลยนะ
เอาเอาเอา
นะเฮ้ย
เอาเอาเอา
ไปหลังด้วย
ลอง
จะเวอร์
ใส่หลังโอเคให้เก๋พาทีมงานอ่ะไปนั่ง
ลองทรงเลย
ไปทีมงานนั่งเลยดูพี่พี่
เก้าอี้แต่ละตัว อ่ะ
ใดๆก็คือปกติเราอ่ะเป็นคลิปไม่ทางการแต่คนที่ทางการที่สุดพี่
ให้เก๋พาทัวร์ร้านดิ
พูดเลย
พี่เขายืน
พี่เขายืนแบบ
โอ้พี่เขายืนต้อนรับเดี๋ยวให้ทีมงานเพื่อนๆอันนั่งเลยชอบตรงไหน
นั่งครับเชิญเชิญแบงค์ไม่นั่งกับพ่อทรงเหรอไปแล้วไปแล้ว
เฮ้ย
แบงค์แบงค์กับทรงที่ตัวติดกัน
เดี๋ยวรู้ว่าเดี๋ยวเก๋นั่งไหนไปรู้ว่าเดี๋ยวเขาไหนไม่เดี๋ยวเขาไปนั่งโน้นคิดตังค์ใครตัดผมมาคนละห้าร้อยมา
เก๋นั่งฝั่งนี้ไง เก๋นั่งนี่ก็ได้ทางพิการ ทุกคนฟังนะให้โพสต์รูปทรงผมที่ตัวเองอ่ะอยากตัดนะให้แฟนคลับเลือกทั้งหมดสี่ทรงลงใน story ไอ จี ตัวเองเอาเลือกเลยเลือกเลย
โหส่งรูปมาให้เขาตัดทรงนี้ดิ
โอ้โห
เขาเอาทรงนี้
จะบ้าไหมเนี่ย
เขาเอาทรงนี้
ไม่ได้ทรงผู้หญิง
เอาคนนี้เอาคนนี้
เอาวันนี้
เดี๋ยวเราจะปล่อยให้แฟนคลับโหวตประมาณสิบนาทีเรามาดูว่าใครได้ทรงไหนกันปะตอนนี้ระหว่างที่ ซี อี โอ หรือเพื่อนๆเลือกทรงผมที่ตัวเองอยากตัดอยู่นะให้แฟนคลับเลือกอันนี้เราอยู่กับช่างตัดผม professional นะครับผมเดี๋ยวจะให้ช่างเดินดูนะว่าผมใครตัดยากสุดเริ่มตั้งแต่คุณบูมนะครับ
ขออนุญาตนะคะ
เอาเลยครับ
อาจจะเส้นใหญ่นิดนึง
เส้นใหญ่นี่แบบว่าน้ำตกอะ
น้ำตกเลยเหรอ
ถ้าให้พี่บุตรแนะนำนะคะอาจจะมีแบบปิดหน้าผากนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า อ๋อ
ก็คือปัดปัดมาอย่างนี้โดยที่ไม่ต้องแสก
อ๋อ ผมว่าเป็นไงมา
ใช้ได้ค่ะเพราะว่าผมเขาค่อนข้างจะเส้นใหญ่
อ๋อ อ่า
อ่า
คือบูมบูมเส้นใหญ่นักเลงผมสุขภาพใช้ได้แล้วคนนี้ฮะผมเป็นไงบ้างฮะคนนี้
ช่วงปลายอาจจะมีแบบแห้งๆอยู่บ้างค่ะ
แห้งนิดนึง
อ๋อ
อืม อาจจะต้องบำรุงนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า อือ
อุ้ย
อุ้ย
ใคร
นี่นะผมเก๋ก็จะแบบเหมือนไม้กวาดนะพี่ประมาณว่าแบบ
เยอะไป
ยังไม่ได้
ค่ะ
ผมไม้กวาด
สระ
สุขภาพไม่ดีแตกปลายอะไรเงี้ยผมแตกปลายเกิดจากอะไรฮะ
การทำสีบ่อยความ
ความร้อน
อ๋อความร้อนอะไร
ร้อนอะไรเงี้ยค่ะ บางทีเราบำรุงไม่ถึง
อ๋อบำรุงไม่ถึง
อ่า
อืม
อ่ะมามาทางนี้บ้างครับพี่คิงครับ
อันนี้ก็เส้นใหญ่เหมือนกับ
เส้นใหญ่นะ
เส้นใหญ่ครับอ๋อมามาทางนี้บ้างเป็นไงมาผมคนนี้โอ้โห
คนแรกเลยเย็นตาโฟ โอ้โห
โอ้
รังแค อะไรขาวๆเป็นเกล็ดๆยิ้มมา
หิมะ
หนุ่มๆที่มาวันนี้มีแต่คนเส้นใหญ่หมดเลยค่ะ
เฮ้ยมึงผมงอกก็เนี่ย
อ่า
ใช่ไม่มีผมงอกด้วย
เฮ้ยทรงผมงอกด้วยป่ะอ่ะเอาออกนี่นี่เส้นนี้งอก
ไม่เอาผมดำนะ
ดึงเลยเหรอ
อ่าเห็นนะเห็นนะ
โอ้โหออกแล้วไหนไหน
ขาวจั๊วเลยเนี่ยผมงอกนี่เกิดจากอะไรฮะ
ขอบคุณนะ ไง
เส้นผมใหญ่หรือว่ากรรมพันธุ์ก็ได้อะไรประมาณนี้ค่ะ
อ๋อ หมกมุ่น ครับสุขภาพผมเป็นไงบ้างครับ
โอ้โห
โอ้โห
คนนี้จะหนากว่าคนอื่นเราก็ใหญ่
เส้นมันใหญ่
เส้นใหญ่
อ๋อ
ใหญ่หนากว่าคนอื่น
มัน
ใหญ่หนา
ใหญ่หนามัน
ใหญ่หนามัน
เนี่ยมัน
มาถึงคนนี้ว่าฮะเป็นไงบ้าง
เปิดมามีแต่ฝุ่น
ผมเส้นเล็กกว่าทุกคน
อ่าเฮ้ย
อ๋อเหรอ
ว้าย
อันนี้ของคุณแบงค์นะจะเป็นเส้นเล็กมันๆฮะ แบงค์อ่ะจะเป็นคนเดียวที่มองจากข้างบนไปแล้วเห็นหนังหัวเลย
หัวกูล้านแหละ
แล้วมีสิทธิ์หัวล้านนะ
ก็
สิทธิ์หัวล้านสูง
อ้าว
อาจจะมีได้ถ้าเกิดว่า
ปลูกผมครับเข้าดักรอเลยครับด่วน
ยังไม่ใช่ตอนนี้
อ๋อ
พี่ครับแล้วแล้วหัวไปอ่ะ
ไม่ยุ่งอะไรครับอ่าผมมาพี่เช็คสุขภาพผมหน่อยเป็นไง
ขออนุญาตนะคะ
ไม่ต้องวัดความดันก่อนนะ
ความดัน
ควรบำรุงค่ะ
โอ้
ถามว่าผมเสียไหมยังไม่ถึงขั้นว่าเสียแต่ว่าถ้าบำรุงผมมันก็จะนุ่มแล้วมันก็จะสุขภาพดีกว่านี้
ต้องควรควรบำรุงนะถ้าใครทำสีผมมาแล้วมาเดี๋ยวเราให้เพื่อนๆโพสกันเลยอ่ะโอเคฮะตอนนี้เราปล่อยให้แฟนคลับโหวตแล้วบูมได้ทรงไหน
บูมได้
ที่อะไร
ตรงหมายเลขสามนะครับตรงนี้
โอ้ ยได้กี่คะแนน
ตอนนี้อยู่ที่แปดร้อย
อ๋อมีคนโหวตทรงที่สามของบูมแปดร้อยคะแนนโอเคบูมต้องตัดทรงที่สามนะครับ
ตรงที่สามเข้ามา
เก๋ได้ทรงไหนครับทรงที่สองได้ไปทั้งหมด หนึ่งพันสามร้อย คะแนน
จริงๆทรงผู้หญิงมันเลือกไม่ค่อยได้ไงก็ได้เบอร์สองไปสองค่ะ
คิงพี่คิงได้ทรงที่อะไหร
ได้ตรงที่สองครับ
พี่คิงนะฮะได้ทรงที่สองทั้งหมดไปหนึ่งร้อยสามคะแนนนะครับผมพี่คิงต้องตัดทรงที่สองมันคือทรงอะไรวะพี่
เนี่ยบอกให้เลือกทรงผมไม่รู้เป็นเลือกสีหรือเปล่าได้ตรงนี้
เออเลือกทรงนั้นมาไปฝั่งอ่ะคุณแบงค์ได้ทรงอะไรฮะ
ดูทรงแล้วน่าจะทรงที่สองครับ
ทั้งหมดกี่คะแนน
ห้าร้อยแปดสิบสองคะแนน
ห้าร้อยแปดสิบสองคะแนนแบงค์ได้ทรงที่สองนะครับผมห้าร้อย
เหมือนเดิมไหม
ไม่เหมือน
เหรอ
หมายถึงหน้าหมายถึงหน้า
หน้าหน้ามันไม่เหมือนอยู่แล้วหน้าคือเขาเอาไปเลยสิบดาว
คุณเต้ฮะได้ทรงที่ไหนฮะ
ของผมครับตอนนี้สามร้อยยี่สิบเจ็ดเป็นของเบอร์หนึ่ง
เบอร์หนึ่ง
นี่อย่างงี้
เออ
โอ้ยอยากตัดเบอร์สี่อ่ะ
ทรงขอคะแนนเอกฉันท์นะครับ
เอกฉันท์ของจริง
ทรงได้ทรงที่สี่นะครับหนึ่งพันหนึ่งร้อยคะแนนนะแต่ขอดูเบ้าหน้าทรงที่สี่
ฝรั่งเชียว
ขอหันขอหันมาเที่ยวดิ
ขึ้นเริ่มตรงนี้ห่างกันนิดนึงห่างกันนิดเดียว
เดี๋ยวเราจะให้ช่างมาตัดฝั่งนี้ก่อนเพราะช่างมีแค่สี่ท่านนะผมอ่ะพี่ครับเชิญครับตัดฝั่งนี้ก่อนนะตามทรงที่เขาบอกเลย
ตามคนฝั่งนี้ก่อนค่ะ
เอ้ยห้ามโกงนะห้ามโกง
เดี๋ยวคุยกับพี่ช่างนะคะ
พี่เขาใช่ช่างมั้ยเนี่ย
ใช่ดิ
ใช่เต้ใช่มั้ยเนี่ย
ใช่ดิทำไมอ่ะ
ตอนนี้แบงค์มันระแวงคิดว่าแบบเราหลอกไม่ใช่ช่างจริงเอามาไถมันเลย
ช่างไฟมา
<laughs> ไม่ใช่นี่ช่างตัดผม professional บอกเลยร้านเนี้ยตัดดีมากตัดเนี้ยมากเลยไม่ใช่ถูกถูก
คนแต่งสวนมาตัดเนี่ยตรงผมช่างนี่เท่เกิน
เออ
คุณคุณระแวงอะไรกลัวกลัว
ตัดได้อยู่แสดงว่าตัดไม่ได้
จริงๆต้องสระผมก่อนนะคะ
อ๋ออาเชิญเชิญ
แบงค์ระแวงจัด
ไม่เอาแบตเตอรี่มาปุ๊บมืออ่อนวัดอย่างนี้ชิบเป๋งเลย
มันกลัวว่าผมจะแกล้งว่าทำคลิปอะไรเพื่อนๆก็ชอบคิดเงี้ยไม่ค่อยไว้ใจเรามาตัดจริงแล้วช่างที่ตัดคือ professional หมดเดี๋ยวไปถ่ายเก็บตอนตอนเพื่อนๆสระผม
ตอนนี้ผมระวังตัวอยู่นะฮะ
สบายไหม
ข้าจะซ่อนแบตเตอรี่ไว้
ที่สักๆผมนี่ไม่แน่นะมีด
ขออนุญาตนะคะ
ครับผมครับ
กล้องมาแล้วกูกลัวเลย
อยากหลับเลยสบาย
อันนี้คือให้ชาวนานะคะสระผม
เรียบร้อย
พี่ผมว่าพี่พูดเรื่องจริงเฮ้ยทำไมหัวกูบางๆวะ
โดนหวีด
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อ้าว
อ้าว
นี่กูตกใจหนักเลย
เขาซ้อมซ้อมตัดครึ่งซอง
อะไรอะไร
สระผมสระผม
ลอง
เฮ้ยเฮ้ย
จมน้ำ
เข้าจมูกเลยเพื่อน
เกียรติผมให้เพื่อนหน่อยเออเรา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 ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ดูหน้าตรงเนี่ยมึงอย่าทำอะไรกู
บูมนวดดิ
ใส่เพื่อน
มีระบบนวดด้วย
โอ้ดีว่ะโอ้ดีบูมดี
ได้
พี่ครับเดี๋ยว
เฮ้ยบูมทำอะไรกู
มา
กูใช่ไหมกูใช่ไหมกูใช่ไหม
มึงนี่แหละ
ไอ้เหมือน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 
เฮ้ยดูดิเต้หลับแล้วอ่ะเต้หลับจริง
คือผมบอก
เฮ้ยตามันเยิ้ม
สบายมาก
ไอ้เต้ลืมตาดิตาเยิ้มจริงดูดิ
ตาแดงแล้วตาแตกแม่บอกว่าที่นี่สบายมาก
สระผมให้ทีมงานอ่า
กูเป็นของเล่นละตอนนี้
ซื้อไว้ที่สตูไหม
เออดี
ใครเป็นคนสา
ปลาขาวอ่ะ
ไอ้โจไอ้โจ
อ่าเต้เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วผมบอกเลยสบายมาก
เสียงเหมือนคนเพิ่งตื่น
เหมือนหลับสบาย
อ่าเสร็จจริงหนึ่ง
สบายมาก
สบายมาก
เอาเหรอโอ้ยพี่เรียนรู้เร็วนะเนี่ยเป็นไงบ้างสบายเชียว
โอ้ยจะแกล้งอะไรเขาหรือเปล่า
ไม่แกล้งไม่แกล้งคือตอนนี้แบบเพื่อนระแวงกันไปหมดแล้วเดี๋ยวไอ้แบงก์ก็บอกว่าเอาคนตัดสวนมาแกล้งตัดผมอะไรเงี้ยคือไม่จริง
เมื่อก่อนเคยเป็นคนตัดหญ้าแต่ตอนนี้ผมขอตัดหน้าคุณก่อน
หมายถึงว่าตัดหน้าแบบว่ามาแย่งแซงคิวอะไรเงี้ย
พี่เอามือตัดหน้า
แล้วมันต่อยหน้าไปฮะไป ตอนนี้นะฮะฝั่งนี้ก็ตัดผมเสร็จแล้วนะแล้วฝั่งนู้นเก๋กับบูมกำลังตัดอยู่ยังไม่เสร็จเป็นไงบ้างเก๋เราจะให้เพื่อนๆฝั่งที่ตัดผมเสร็จแล้วมารีวิวเพื่อนๆนั่งที่ไหนครับเขาที่เขาที่
เต้เท่ว่ะ
เฮ้ยเต้
เท่เฮ้ย
เฮ้ย
ธรรมดา
เต้หล่อขึ้นเยอะเลย
ธรรมดาธรรมดา
คนรีวิวทรงผมของคุณนะครับทรงอะไร
ทรงตามใจแฟนคลับครับไปเต้ต่อเลย
แค่นี้เหรอแค่นี้คือตอนนี้ของผมเสร็จละนี่ดูดู
พร้อมไปอ่าง
ฮะ
พร้อมไปอ่าง
อ่างอาบน้ำล้างครบ
อ่างอาบน้ำไม่ใช่แล้ว
ไม่ใช่ล้างผมเออก็คือว่าของผมก็คือตัดตามเล็บแหละตอนแรกอะเล็บ mullet แต่ว่าช่างบอกว่าเนี่ยสมมติถ้าเราไว้ตรงนั้นใช่ไหมคือมันจะยาวไปมันจะแบบทิ่มลงอย่างเงี้ยมันจะไม่สวยเขาบอกว่าให้ตัดตรงขึ้นมาประมาณเนี้ยครับ
ไอ้ไปดูนู่นนู่นทรงซุง
ทรงซุง
แบบหลัง
ทรงแบบทรง
แบบหลังฮะแต่ว่าหน้าไทยฮะพอตัดเสร็จว่าจะทำ
ไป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 
ได้เข้าทรงพอดี
ได้เข้าทรงหน่อย
โอเคครับตอนนี้อยู่กับพี่ผู้จัดการร้าน
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวจะให้เดี๋ยวพี่เออแบบว่าพี่บอกว่าเป็นบริการของทางร้านอยากให้น้องๆกินสักชิ้นหนึ่งแล้วพอเขาหยิบสีไหนใช่ไหมเราก็ย้อมผมเป็นของเขาเป็นสีนั้นแต่ว่าคนนี้ตามนั้นนะเดี๋ยวเราทางร้านเขาจะมาเสิร์ฟผลไม้ให้ฮะแล้วก็หยิบสีไหนเป็นสีนั้น
สวัสดีค่ะน้องๆต้องหูกันแล้วบริการทางร้านนะคะทานได้ที่คุณ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวผมก็ถ่ายทางร้านบริการทางร้าน
เข้าปากเรียบร้อยเข้าปากเรียบร้อย
มึงหิว
หิวเต้หิวอ่ะเต้กินอะไรเข้าไป
โอ้โห
กินได้ใช่ไหมครับ
ตอนนั้นแหละผมมาตัดที่ร้านแฮสยามโปรเฟชชั่นอลข้าวก็ไม่ได้กินไม่ได้อะไรมาเลยเขาก็สั่งแบบว่ามีถ้าจะมาร้านนี้ก็จะมีใช่
โอ้โหตั้งเตาเงี้ยเหรอ
มีสั่งข้าวได้ผลไม้อะไรเงี้ยเขาจะมาเสิร์ฟให้อะไรเงี้ยอะไรใช่แล้วก็น้ำน้ำปั่นก็มี
องุ่นขายดียังวะ
อ่ะ เขาขอนิดหน่อย
กินกันเลยกินกันเลย กินกันเลยกินกันเลยไอ้เนทหนังกูป้อนกูเห็นมึงมือสั่นอยากกินแตงโม
อยากกิน
เอออร่อยดิ
อร่อยป่ะเพื่อน
อร่อย
กินไป
อืมกินด้วยกินอีก
นี่กินต้มป่ะครับต้ม ต้มอะไร ผมมีเรื่องจะบอก
ฮะ
แกเขามีเรื่องจะบอก
ว่า
ใครจับผลไม้ชิ้นไหนคนแรกอ่ะมึงได้ผมสีนั้นมึงได้ผมสีนั้น
เอาก็สีนี้ คนแรกเลย
ไอ้แบงค์กินส้ม
ไอ้ไอ้
จริงแบงค์
เฮ้ยไม่ไม่แตงโมเฮ้ย นี่กูกินสองอันนี้ก่อนมึงไปดูฟุต ไม่มีทางต้มหลังสุดกูจำได้
ไม่มันซ้ำไง
มันซ้ำ
ไง
มันซ้ำ
ไม่เอาโอ้โหบ้าปะเนี่ยบ้าปะเนี่ยไม่เอาไม่เอา
ไอ้ถุงได้ฟ้าปะ
ตอนแรกกินนี้แต่ว่ามันไปซ้ำกับเต้ก็เลยเป็นเต็มนี้แทน
เต้ได้ผมสีม่วง
อ่า
ผมได้สีฟ้าแดง
มึงตลกเดี๋ยวไม่กินอันนี้กินอันนี้
ใจเขียวไปต่อ
ไม่เอา
เก๋ได้ขาวชมพู
เออเก๋
กินได้ส้มผมได้สีเหลืองผมป้า เดี๋ยวเราไปให้เพื่อนๆย้อมผมมาเลยฮะแต่ละคนได้สีไม่เหมือนกันตุงได้บลูเบอร์รี่สีฟ้าเต้ได้องุ่นสีม่วงแบงค์ได้แตงโมพี่คิงได้ส้มบูมได้สับปะรดเก๋ได้แก้วมังกร
ขาวชมพูแก้วมังกร
ไปดูว่าแต่ละคนจะสวยขนาดไหน ตอนนี้ฮะเราอยู่ในกระบวนการกัดสีผมนะผมก่อนที่เราจะลงสีนะเราต้องกัดจนกว่าผมเราจะเป็นสีขาวๆนะพี่ไม่งั้นถ้าเราเอาสีดำผสมกับสีอะไรมันก็จะดำใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นต้องกัดให้ผมเป็นสีขาวอย่างผมเนี่ยก่อนที่จะเป็นสีนี้นะเราก็กัดผมให้มันออกเป็นสีขาวๆก่อนเก๋เนี่ยเพิ่งกัดไปรอบนึงเขาให้กัดทั้งหมดสามรอบนะกัดไปเรื่อยจนกว่ามันจะขาวกัดล้างกัดล้างอันนี้เพิ่งกัดรอบแรกเห็นไหมนะมันก็จะเป็นน้ำตาลแบบนี้
เริ่มแล้ว
น้ำตาลโอ้ยพี่คิงกัดกี่รอบเนี่ยรอบเดียวรอบเดียวทำไมสว่างเลยอะ
รอบ
พื้นผมคนเราไม่เหมือนกันนะเดี๋ยวไปดูเพื่อนๆเอ้านี่หัวทองกัดกี่รอบแล้วครับ
รอบเดียวครับ
อ่ะอันนี้กัดรอบแรกเหรออันนี้กัดรอบแรกก็ล้างแล้วเกิดมาเคยย้อมสีผมไหม
ไม่เคยไม่เคยเลย
เต้กัดกี่รอบแล้ว
อันนี้รอบสองแล้วครับ
เต้กัดสองรอบแล้วคนนี้ต้องกัดกี่รอบอะสีฟ้าสามเนี่ยที่เขาห่อไว้เห็นไหมเพื่อเร่งปฏิกิริยาเคมี พอระหว่างที่เพื่อนทำผมอะก็กินข้าวไม่ได้เดี๋ยวผมป้อน
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
อะไร
เดี๋ยว
อะไร
ดื้อปะเนี่ย
ชิ้นใหญ่ๆไม่มีไม่มี
ดื้อปะเนี่ยแล้วกูโดนสีเป็นสีเนื้ออีกวะเนี่ย
ไม่มีไม่ใช่
ไฮไลท์เป็นสี
เราแวงแล้ว
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวละ
เฮ้ยนี่เพื่อนหวังดี
เออมันกินยังไงวะซูชินะอะโอ้ได้อยู่ได้อยู่
ปัง
ไปให้หมดไปให้หมด
มึงก็มานะลุง
คำอย่างใหญ่หมดเลยเรามีหน้าที่ต้องป้อนเพื่อนนะเพื่อนแบบมือไม่ว่างอะทำผมอยู่
บับ
ตาคุณแบงค์ครับ
ขอเลือกชิ้นอ่ะ
เอาชิ้นไหน
ชิ้นนี้ชิ้นนี้
ไม่ใช่มันแตกแล้ว
อืม
อะไร
บอกแล้วไม่กินคำแรก
เออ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 แบบนี้เออแบบนี้แบบ
แบงค์น่าเกลียดน่าเกลียด
โอ้ยร้อยเนี้ย
โอ้รับไม่ได้
โอ้โหดูมึงทำกูรับได้ไหมคือแกล้งตั้งแต่สีแตงโมไม่พอนะเอาซูชิมาแกล้งอีกเป็นคนยังไงนะฮะ
โอเคครับ ตอนนี้เพื่อนๆ และ ซี อี โอ ย้อมผมกันเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะไปดูว่าเขาเรียกว่าแต่ละผลไม้เป็นสีอะไร เริ่มเปิดตัวจากแก้วมังกร เปิดตัว เปิดตัว
ว้าว
โอ้โหอย่างแซ่บบอกเลยเฮ้ยแซ่บมาก อุ้ยเขาเรียกว่าแซ่บหมกใน
คืออะไร
ก็ผมมันสีมันอยู่ข้างในอะเฮ้ยทำไมแก้วมังกรไม่มีสีขาวอะ
ได้แค่สีชมพูค่ะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าสีขาวเก๋ฟอกหลายทีใช่ป่ะผมจะขาดได้ เพราะว่าเก๋ไปสระเคราติน แล้วก็ไปทำผมเคราตินมันก็เลยแบบได้เป็นสี สีชมพู และต่อไปเปิดตัวเต้เปิดตัวสีองุ่นไป
ไป
บอกเลยว่าแจ่มมากครับผมโชคดีไงหยิบองุ่นไงตะกี้เนี้ยจกไปก่อน
เออสีสวยมาก
เฮ้ยมีไฮไลท์ด้วยไหนดูดิไฮไลท์สีขาวเต้มีฝั่งไฮไลท์สีขาว
จ้ามากเต้
ดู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 ไม่ผิดหวังจริงดูดิชัดมากชัดมากเดี๋ยวไปดูคนต่อไปครับ
และคนต่อไปนั่นก็คือผลไม้ส้ม
เฮ้ยใครอ่ะ
ก็พี่คิงไง เรามาเปิดตัวส้มกันเลย ดีกว่า ไป ใครที่กินส้มเปิดตัวเลย
แทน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 
แทนแทนแทนพี่คิง
โอ้โห นี่มันหนุ่มยูสุด้วยนะโอ้โหเกาหลีโอ้โห
นี่เป็นครั้งแรกเลยนะครับที่ย้อมผมสีส้ม อยากย้อมอยู่ครั้งหนึ่งเหมือนกันนี่ได้ย้อมแล้วครับ
ส้มมากเลยส้มเลย
นี่คิดว่าส้มส้มจนแบบว่าไปไหนคนก็ต้องมองอะ
เด่นเนี่ยเด่น
และคนต่อไปนั่นก็คือสับปะรด สับปะรดนั่นคือในบูมเปิดตัวในบูมไม่เป็น
แทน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  โอ้โหหล่อเนี่ยสับปะรด
เฮ้ย
สับปะรดเข้ม
ด้วยว่ะ
โหมีตาสับปะรดด้วยว่ะ
ใช่ครับมีตาสับปะรดด้วย
สีใกล้กันนะกับพี่คิงอ่ะแต่ว่ามันไม่เหมือนเลย
ไอ้ตรงตรงดำๆเขาเรียกตาสับปะรดทางพี่ช่างเขาบอกมา
ครับ ช่างเขาน่ารักมากเลยอยากมีตาสับปะรดไหม เดี๋ยวพี่ทำให้เอาเลยครับละเลงหัวผมได้เลย
บอกเลยนะถ้าใครอยากมาย้อมผมมาได้ที่
แคร์สยามโปรเฟชชั่นอลสุขาภิบาล ห้า ซอยตรงข้ามซอย เจ็ดสิบเจ็ด คนที่ทำสีเป็นผลไม้คนที่ ห้า นั่นก็คือ แบงค์ได้กินแตงโมไปเลยเปิดตัวแตงโม
ผม
ข้างล่างสีเขียวนี่คืออะไรเปลือกใช่ไหมเปลือกแตงโม
ดีนะเขาไม่แถมเมล็ดให้ เขินมากเลยเนี่ย
แบงค์แบงค์นี่นี่สีแตงโมอย่างนี้นะเรามันพื้นแล้วเอารถทับหน่อย
ผมก็จะเอาผลไม้พวกนี้นะครับมาให้รถเหยียบดูนะฮะแล้วดูซิว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ
เต้เอ็นเซไฟพามพาม
เป็นแตงโมแล้วไง
เฮ้ยหล่อว่ะหล่อป่ะ
สุดอะสุด
ขอสาวๆมาหยอกหยอกหยอกที่แฮสยามโปรเฟชชั่นอลผมบอกเลยว่า
สุด
สุดจะทนแล้ว สุดจะทนแล้ว ไม่ไหวแล้วรอดูคนอื่นต่อไป
และคนสุดท้ายนั่นก็คือซุงบลูเบอรี่ กินอะไรเข้าไป
คือผมหยิบองุ่นก่อน แล้วก็ไปหยิบบลูเบอร์รี่ เลยออกมาเป็นสีองุ่นก่อนแล้วก็สีบลูเบอร์รี่ฮะสองสีรวมกัน
อ๋อ
นี่นะดูดูข้างหน้าซูมเอาแสงแบบแสงแบบอ้วก
เฮ้ยมันสีสันมากเลยนะ ตอนนี้สไลเดอร์พวกเรามีแบบสีสันบนสีผม
คือบอกเลยว่าไปเดินที่ไหนสาบานหน้าไฟถ้าไม่ใส่หมวก
เดี๋ยวด้วยกันเลย
ไม่สีเด่นไม่สีเด่น
โอเคค่ะ จบคลิปค่ะก็ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์และก็กด subscribe ด้วยนะคะ อันนี้บอกเลยว่าเก๋
แก้วมังกรค่ะ
เขาอะไร
ยูนิคอร์น
มังกรมาก่อนมาก่อน
เออต้มโอครับ
ส้มไม่ใช่เหรอ
บลูเบอร์รี่
บุรีบุรี
แตงโมแตงโมแตงโม
สับปะรดครับ
ชื่อมัน
สับปะรดครับเต้
องุ่นครับองุ่น
องุ่นนะครับ เออ เรามาทำผมสีสวยสีจับแบบนี้นะ ถ้าเกิดว่าใครอยากจะมาทำนะคะ มาได้ที่แฮสยามโปรเฟชชั่นอลอ่าที่เนี่ยเขาใช้ผลิตภัณฑ์ของชิเชโดนะ ถ้าเกิดว่าใครย้อมเนี่ยผมไม่สวยผมสวยมาก สาขานี้ที่เก๋กับเพื่อนๆมาทำนะคะ อยู่ที่สาขาสุขาภิบาลห้าซอยเจ็ดสิบเจ็ดแต่แล้วสาขาที่สองอยู่ที่ไหนคะ
บิ๊กซีสุขาภิบาลห้าครับ
โอ้โห
ข้ามธนาคารธนาชาติและที่สำคัญ
เขาจะเปิดสาขาใหม่
สาขาที่สาม
เปิดเดือนเมษา
เออ
ตรงข้ามบิ๊กซีสุขาภิบาลห้าเออ
แถวๆร้าน
แถวแถวร้านอะไรตรงข้ามมิสตาคาเฟ่บายดาวิกา
ไม่อยู่ตรงข้ามอยู่ทางเข้า
อ่านั่นแหละ
ร้านมิสตา
แต่เขาเปลี่ยนชื่อใหม่นะ
ใช่ทำไม
เอา
เขาเปลี่ยนชื่อ เอช เอส Perm Center
เป็นชื่อทำสี
เออนี่ใครอยากจะเน้นตัดเน้นอะไรอย่างเงี้ยไปที่สาขานี้ได้ ไปค่ะจบคลิปค่ะไปแล้วค่ะเพื่อนๆบ๊ายบายถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืม
สะบัดหัวต้องจบแบบสะบัด
อ่ะเหรอสไลเดอร์จบคลิปแบบโชว์สีผมหน่อยเร็ว
ไปไป
ไปไป หัวแล้ว หัวแล้ว